หลัง สิบเจ็ด กันยายนนี้เขื่อนเจ้าพระยาจะมีการปรับเพิ่มการระบายน้ำเป็น สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ ซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบต่อ สี่ จังหวัด ได้แก่ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง และอยุธยาค่ะ ผลกระทบจากน้ำท่วมอาจจะขยายวงกว้างมากขึ้นค่ะ คณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติมีมติเห็นชอบให้กรมชลประทาน ปรับเพิ่มการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาในอัตรา สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งจะส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเพิ่มสูงขึ้น จากปัจจุบันประมาณ สี่สิบ ถึง หกสิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วก็จะมีผลกระทบต่อพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำ สี่ จังหวัด ได้แก่อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท อำเภออินบุรี อำเภอพรหมบุรี และอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี อำเภอไชโย อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง อำเภอเสนา อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รวมถึงพื้นที่แม่น้ำน้อย สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่นอกคันกั้นน้ำและคลองบางบาน ซึ่งตอนนี้กรมชลประทานก็ติดตั้งและเดินเครื่องสูบน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำลงสู่อ่าวไทย ควบคู่ไปกับการกำจัดวัชพืชและสิ่งขวางทางน้ำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การระบายน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตอนนี้ใครที่อยู่พื้นที่ริมน้ำนะคะ ก็ต้องติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดค่ะ แล้วตอนนี้แต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ